คือบ่ใส่แป้งนัว
พี่น้องส้มตำหกสิบบาทพี่น้อง ตาตุจักเลยนี่ เลยไปร้านอ่าอยู่เลยไปรถมีมาเนาะนี่หกสิบบาทพี่น้องปาเถอะ
ขนาดไปอุดมึงเลย
โอ้สั่นใต้ดินตัวนี้บ่เบิดตัวบ่กว่าเอ้ย
หกสิบบาทพี่น้อง โถ
ฮะ
ข้างนี้ว่าสั่นใต้ดินตัวนี้เบิดตัวบ่
ตำกับยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยตรงนี้
เออทางลงมากินเลยลงไปลุมนะ
เนี่ยหกสิบบาท
อันนี้อยู่ตอนน่ะพาเข้าไป
มอง เลยไปรถมีมาเนาะ ปากินลงอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่
มันน่าขาวลงตอนนั้น เนาะ
ฮะ
หึ
ขอข่าวก็ไทยตอนมีพูดกันตอนเนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งซะกัน
ไม่มาวะ
อืม
นางค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน
ไปนางขางยาวไทย
พอกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel เก่า วันนี้มากินอ่า
โอ้ย
ตำบักหุ่งมาพี่น้อง ตำบักตำหกสิบพี่น้อง โอ้ มาเด้อมาเด้ออยู่สวนตะตูจักเนาะ
ตำหกสิบ เบิดละบ่นี่ ตำหกสิบ เออสีงามเลย กินอยู่เพิ่นอยู่สั่นมาคือกินอยู่
ว้าว
กินอยู่ไสโล
ตำหกสิบตลาดสวนตุจักเนาะ นี่ดิ แม่หกสิบจากกยี่สิบพี่น้อง โคตร
ดีนะ
<laughs> มามามา มาเด้อกินน้ำกัน โอ้ฝรั่งมื้อนี้มีฝรั่งมานั่งกินเนาะ
ไม่อายนะนอนเขา
ฝรั่ง เอา
นอนเลยตาย
วันนี้ฝรั่งนะพี่น้องเอ้ยมานั่งกินอ่า ตำบักหุ่งนำ
ประมาณ โลโก้ไทย เมื่อไรต้นนี้อยู่กลางกลาง
เออ
แล้วก็ไต่ลงไปแล้วก็ไปไล่สดอันนี้ก็เป็นอันนั้นตัวคุณ
มา เอาไปตะขาบ
อืม อ่านบนเขาเปิดหน้า
ตำหงหกสิบบาทบ่มีมีมีแต่ตำบักหุ่งกับ
ไม่มีแต่บางถุง
เออมีแต่บักหุ่ง ผักบ่มี
เออฟ้ากับประเทศไหมเนาะ
ผักบ่ได้แถมให้อีก เบิ่งแหน่บ่จักกะเบิ่งแหน่นี่หกสิบบาทบ่จักกะเบิ่งแหน่นี่จตุจักร
เบิ่งไหม
เป็นคนรวย
อืม ผักก็บ่ให้มา เอาบ่ได้
บางคนเลยแหละ ได้ถึงแล้วปัญญา กูนี่นะที่อยากเขา เรือบนหมูปิ้งที่เรามีเขาวเหนียวไปแล้วเขาจะหมูปิ้งหมูค่ะ
เออ โอ้มันอยากให้กิน อยากเขาบ่บ่อยาก
เวลาละ
เอาอย่ายากหรอบ่ อืมแซ่บๆโลด
นะข้าวแต่ว่า
ข้อยอยากกินข้อยจะหากินหมูกระทะเพราะวันนี้บ่มีไผไปข้อยอยากกินหมูกระทะว่ะ
เยอะมาก
มึงก็ถามว่า
เยอะมาก
คนอยากไปลินเนาะเขาบ่เคยไปใส่เทื่อ
ดินใส่ล่ะ
เขาลินเมื่อสิแล้ว
ดินใส่ละบัด เอา
เขาสร้างออนไลน์แต่พี่หายไป
เจ้าบ่กิน
ในข่าววันนี้ เขาโพสต์ในส่วนวันไป
ไล่แล้ว
ไปอ่าน มีคนเบิ่งจะคนแหละ
โทรมาอยู่นี่ เอ๊ะ
อืม
อัดคลิปอยู่
อาชีพเหรอ
อืม
เอาเหรอคนนึกว่าไลฟ์สด
อืมอ่ะคือ กินแม่บุนี่
ได้อยู่กับคนดัง
มาซาตำคนเดียวหกสิบบาท
เออ
อืม
มันจะมาเกลือมาเกลือเรื่องนะก็ตอนประเดี๋ยวแล้วก็ เอ่อ อิหยังมะเขือเทศ
อืม
มันกิน
กินผู้เดียวของบ่อิ่ม <laughs> บอกใจเลย
มันบ่แสบมันมันนัวคนก็บ่ใส่บ่นัว
กินไปแล้วได้
หอนี่หอนาฬิกา
อืม
ว่าโยเห็นเตรียมอยู่แล้วหอนาฬิกากำลังเย็น หอนาฬิกา
คนได้อยู่บ่เลย
บ่ได้เสียหน้าคิงเนาะ คิงว่าสิมา
แซ่บเนาะ <coughs> แซ่บคักแซ่บแน่ ว่าสิบ่กินก็ สิได้ได้ซื้อมาต้องหกสิบบาท
ซื้อมาแล้ววะ
ของแอร์ก็บ่ว่าดอก
ไว้โทรมาไว้ครับ
อืม
เก็บละโทรมาเขาเก็บละโทรไปหา ทุกวัน
มีเน็ตบ่
เกือบแล้วนี่
เติม สามสิบบาทเนาะ
สามสิบห้า
ว่าหยังว่าเอาคิงอยู่แล้วมีเน็ตอยู่บ่
ก็แบบนี่บ่ มันจะบ่เสื่อมบ่
เนาะ
เหรอ มาติ
ส่วนไปจักประตู
อยากอายด้วย
อืมพี่อยากหาย
ฮ้อนขนาด วันนี้มากับ
อยู่ใช่ยังอยู่ห้องวะ
ฝรั่งลูกครึ่งเนาะ นี่ ลูกครึ่ง
พลังดงพลังดง
มาติเลย
เออฝรั่ง
เบิ่งสีผมบ่ได้ เบิ่งสีผมบ่ได้นะ
จำไปแล้วพี่น้อง
ติเฮ้ย
ไปคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ
มีมันก็โพดแต่งตัวแต่สิบสองโมง
บ๊ายบาย